สวัสดีค่ะ น้องแอปจากช่อง W Used Car รถมือสองนะคะ วันนี้ค่ะแอปมีรถ SUV นะคะ พี่ใหญ่ของ BMW มาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ BMW X ห้า นะคะ sDrive ยี่สิบห้า ดี นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน cc ค่ะ ตัวนี้นะคะ Bsi ถึงปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยค่ะ เข้าศูนย์สบายใจหายห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ มาที่ด้านหน้ารถนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะจะเป็นแบบไตคู่ค่ะ ไฟนะคะตัวใหม่แล้วนะคะเป็น แอล อี ดี แล้วค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดด้วยค่ะสำหรับ BMW X ห้า คันนี้นะคะ สีดำสวยงามหรูหรามากเลยนะคะ สีเดิมนะคะจากโรงงานเลยค่ะ เรามาดูล้อแม็กกันบ้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงาน BMW เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเก้า ค่ะ แล้วก็จะมีช่องนะคะ ตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนนะคะของช่วงล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว S-Drive ยี่สิบห้า ดี นะคะ เป็นตัวที่ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นรอบๆรถของ บี เอ็ม นะคะ W ค่ะ กุญแจนะคะจะเป็นระบบแบบ keyless ก็คือระบบแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือแตะแล้วมันก็จะเปิด เปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้ มาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ สีดำสวยงามหรูหรามากๆเลยสำหรับ BMW X ห้า คันนี้ค่ะ sDrive ยี่สิบห้า ดี นะคะ เรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะให้ สอง จุดมาพร้อมกับท่อคู่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ ตัวนี้มีสัญลักษณ์ X ห้า มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้ BMW ค่ะ ส่วนท้ายรถนะคะ เราสามารถเปิดกับกุญแจได้เลยนะคะ เปิดค้างไว้ค่ะ นี่ก็จะเปิดให้เราเองเลยนะคะ แบบอัตโนมัติมากไฮโซหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถเปิดลงมาแบบนี้ได้นะคะ บรรจุของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็ครบครันนะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะเวลากดปิดนะคะ เราก็กดที่ปุ่มปิดอัตโนมัติตัวนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับ BMW X ห้า คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างนะคะ รอบๆรถด้านนี้ค่ะ ให้ดูความสวยงามความหรูหราของเจ้า BMW X ห้า คันนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใครๆก็รู้ว่าประหยัดน้ำมันจริงๆ คันนี้เทียบเท่ากับรถเก๋งเลย รถนะคะหรูหราแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยแบบนี้หายากนะคะ ใครเป็นแฟน BMW นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะแอปจะพาชมด้านในรถนะคะ ออปชั่นภายในรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาเริ่มกันที่ปุ่ม Push Start กันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start แล้วค่ะ พวงมาลัยนะคะของเจ้า BMW X ห้า คันนี้ค่ะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้ค่ะ เพิ่มลดปุ่มปรับระดับเสียงนะคะ ปุ่ม Cruise Control นะคะ ตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยค่ะ เบาะปรับอัตโนมัติไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สวยงามหรูหรามากเลยนะคะ สไตล์ BMW X ห้า ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง แปด สปีดกันเลยนะคะ แล้วก็มีตัว S-Drive ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน S-Drive ใช้ตัวนี้ในการ เลื่อนนะคะ โหมดต่างๆนะคะ ของ BMW คันนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเรามีกล้องหน้าให้ด้วย แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วย มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะครบครันนะคะ แอร์นะคะ อัตโนมัติแยกซ้ายขวาเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ฟังก์ชันของเขาก็ครบนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะ เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ ครบครันมากๆเลยสำหรับ BMW คันนี้นะคะ ให้ดูภายในรถกันสวยงามหรูหรามากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ เบาะก็สามารถปรับพับเบาะได้นะคะ เป็น SUV ที่คุ้มค่ามากค่ะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็บรรจุของได้เยอะนะคะ ใครนะคะจะขนของไปปิกนิกไปเที่ยวไหนนะคะ บอกเลยว่า BMW X ห้า คันนี้เอาอยู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เพราะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน cc ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับออปชันภายในรถของเจ้า BMW X ห้า คันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชันคุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะสำหรับ BMW X ห้า นะคะ S-Drive ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆจริงๆค่ะ เป็น SUV พี่ใหญ่ของรุ่นเลยนะคะสำหรับ X ห้า คันนี้ค่ะ ราคากันบ้างนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รถใหม่ป้ายแดง สี่ ล้านกว่าเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาขายในราคาครึ่งครึ่งกันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ปียังใหม่แล้วก็พร้อมกับ บี เอส ไอ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ เข้าศูนย์ บี เอ็ม หายห่วงแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ แอปฝาก BMW X ห้า S Drive คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากช่องติดตามนะคะ เพจ Facebook นะคะ ไลน์ นะคะ ไอ จี นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ W Used Car รถมือสองนะคะ ฝากช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าแอปจะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ